เราก็รู้สึกว่า มันได้ทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์แล้วอ่ะ คือได้ปลูกฝัง การใช้สิ่งของให้คุ้มค่าให้กับผู้คนได้ไหมคะให้ปลูกฝังการแบ่งปันสิ่งของ จากบ้านตัวเองแบ่งปันออกมาสู่คนอื่นบ้างเนี่ย รู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องประสบความสำเร็จค่ะ แล้วก็ การให้คนรู้สึกว่าเห็นใจคน ด้อยโอกาสโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเจาะจงคนพิการใช่ไหมคะ เรื่องนี้ก็คิดว่าได้ ประสบความสำเร็จส่วนหนึ่งนะคะ เพราะเราไม่รู้ในใจแต่ละคนลึกๆเรา จะ ใส่ในหัวใจเขาได้แค่ไหนนะคะมันก็แล้วแต่การรับด้วยเนาะแต่ก็ถือว่าช่วยได้ส่วนหนึ่งก็น่าจะเยอะอะค่ะให้เขาได้มองเห็นคนพิการบ้างเนี่ยนะคะ เห็นคุณค่าของมนุษย์แล้วก็คนพิการก็ได้เห็นคุณค่าของตัวเองรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ว่า เป็นคนไร้ค่าแต่เขาสามารถมีคุณค่าขึ้นได้ถ้าเขามี รถสามารถออกไปทำมาหากินได้มีรถออกไปเราก็จะบอกว่าเอาไปเก็บพริกขายผักได้นะคะหรือก็ เอาไปขายห่อหมกอย่างพี่คนแรกอะไรเงี้ยหรือขายข้าวแกง <laughs> แต่ข้าวแกงนั้นคงอาจจะต้องมัดเป็นถุงๆเพื่อความสะดวกในการขายอะไรเงี้ยหรือ ซึ่งมีหลายคนเอาไปแล้วก็ทำธุรกิจได้ ค้าขายได้ก่อให้เกิดรายได้แก่อาชีพของเขาแก่ตัวของเขาแม้กระทั่งครอบครัวของเขาก็จะรู้สึกว่าร่าเริงขึ้นเพราะว่าผู้พิการคนนี้มีรอยยิ้ม มันก็จะความหม่นหมองก็จะหายไปจากบ้านของ คนเหล่านั้นแหละแล้วเราก็ช่วยมาได้เยอะ พอสมควรนะคะทั้งสิ้นก็ราวๆ500กว่าคัน500ขึ้นไปอ่ะ ค่ะอาจจะ550ได้ ค่ะ550คันนี่คือรวมทั้ง3ล้อโยกทั้งวีลแชร์ แล้วก็ได้ปลูกฝังเด็กๆซึ่งไม่รู้ว่าแต่ละคนจะปลูกฝังได้แค่ไหนอาจารย์ป่งเรียกว่าเมล็ดพันธุ์ใจดี เมล็ดพันธุ์ใจดีเราก็ไม่รู้ว่า เด็กที่ ได้แวะเวียนเข้ามาเป็นจิตอาสาของร้านเนี่ยก็ไม่รู้จะ เขาเรียกว่ามันเกาะอยู่ที่หัวใจเนี่ยได้นานแค่ไหน แต่เท่าที่แน่ๆมีอยู่หนึ่งเมล็ดพันธุ์ที่ได้ผล อาจารย์ผงรู้สึกว่ามันประสบความสำเร็จมากเพราะว่าเขาอะคือคน ที่จะพร้อมที่จะ ไม่ว่าเมล็ดนี้จะไปตกอยู่ที่แห่งไหนอ่ะมันก็พร้อมที่จะงอกออกมาเป็น เมล็ดพันธุ์ใจดีอาจจะในรูปของร้านมือสองหรือในรูปของการ อะไรก็แล้วแต่ที่ น้องคนนี้ซึ่งเป็น เด็กเก่าของเรา ES นะคะ เขาจะสรรสร้างขึ้นแต่เขามีหัวใจอย่างน้อยเขามีหัวใจแห่งการช่วยเหลือ ตลอดเวลาคือเรียกว่า ทุกวันนี้เนี่ยนับตั้งแต่วันที่เขาจิตอาสาเข้ามาเนี่ย นับแล้วก็4 ปี เขาอาจจะจิตอาสาขณะที่เขาปี3ปี4เนาะ แต่ว่า สิ่งนั้นน่ะฝังอยู่ในใจเขาแม้กระทั่งทุกวันนี้เขากำลังเรียนโทกำลังจะจบเหรอได้เขาเรียกค่ะกำลังจะจบแต่เขาก็พูดถึงสิ่งนี้ตลอดเวลา ค่ะว่าอาจารย์ถ้าผมมีโอกาสนะ ผมจะสานต่อแน่นอนผมจะช่วยคนนะอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าอาจารย์ก็ถือว่าเฮ้ยเป็นเมล็ดพันธุ์เมล็ดหนึ่งที่เราสร้างขึ้นแล้วมันประสบความสำเร็จอะ คือแค่นี้ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย อาจารย์ปงรู้สึกมีความสุขกับร้านมือสองมาก รู้สึกว่ามันสมบูรณ์แล้วในตัวของมันเองมีแผนจะทำอะไรต่อไหม คือถ้าไม่ได้ทำร้านมือสองณสถานที่แห่งนี้แล้วเนี่ยนะคะ ก็ ยังมีใจที่จะช่วยคนพิการต่อโดยที่ มีใจที่จะไปทำให้เหมือนกับ พูดง่ายๆว่าเป็นชื่อยังไม่ได้ตั้งนะแต่ตั้งง่ายๆว่าเป็นโครงการกำลังใจ เหมือนเพื่อให้คนที่ นอนป่วยติดเตียงอาจจะด้วยอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยเขาได้มีกำลังใจขึ้นมาได้อะไรเงี้ยค่ะจากที่เขานอนท้อแท้หมดแรงหมดหวังแต่เราอยากจะให้เขาชีวิตเขาสดชื่นขึ้นมา ชีวิตเขามีรอยยิ้มขึ้นมาชีวิตเขามีเสียงเพลงขึ้นมา ชีวิตเขา คนรอบข้างเขามีความสุขขึ้นมาแล้วเขารู้สึกว่าชีวิตเขายังมีความหวังมีความหวังที่จะหายได้หรือดีขึ้นได้พัฒนาการได้เนี่ยอยากจะทำในสิ่งนี้มันหัวใจมันอยู่ตรงนั้นนะอยากจะทำสิ่งนี้ทีนี้ด้วยการทำสิ่งนี้ มันก็ต้อง อาศัยเครือข่ายเนาะซึ่งตลอด6 ปีที่ผ่านมาอาจารย์ป่ง ก็ได้พบคนที่หัวใจเดียวกันแหละนะคะก็ได้พบ แล้วเราก็ มีคนหัวใจเดียวกัน ที่มีเขาเรียกอะไรนะ ที่มีพื้นที่และมีโอกาส ในการที่จะทำร้านอย่างนี้ได้อะไรเงี้ยค่ะ โดยที่ของที่ออกจากร้านเนี้ยเราก็เลยเอ๊ะจะบริจาคที่ไหนดีจะให้กับมูลนิธิที่มีชื่อเสียงที่คนรู้จักกันทั่วไปเอ๊ะคนก็ให้กันเยอะแยะแล้วงั้นเราหันมาบริจาคให้กับ สถานที่ที่อาจจะไม่เป็นมูลนิธิแต่ว่าเป็นที่ที่เขาหัวใจเดียวกัน กับเราอะไรเงี้ยเราก็จะมุ่งจะช่วยเหลือคนเงี้ยค่ะ ก็บริจาคให้เขาก็แล้วกันเพราะว่าเขาจะได้เป็นตัวเชื่อมระหว่างเรากับผู้พิการอื่นๆในท้องที่เขาอะ ต่อไป ค่ะซึ่งจะทำให้เป้าหมายของอาจารย์โป่งเนี่ยค่ะคือ สามารถที่จะไปถึงการที่จะเป็นโครงการกำลังใจให้กับ คนพิการที่พูดถึงอัมพฤกษ์อัมพาตป่วยติดเตียงหรือว่าหมดกำลังใจท้อแท้อะไรเงี้ย จะสามารถที่จะเป็นตัวเชื่อมให้กับเราได้ โดยเริ่มจากการที่เราเนี่ย ใช้สิ่งของเนี่ยเป็นเครื่องมือ ไปช่วยเขาในการตั้งร้านไปช่วยเป็นที่ปรึกษาเขาในการตั้งร้านไปช่วย แค่ แต่การเงินเราไม่เกี่ยวข้องนะคะถือว่าบริจาคให้ไปแล้วแค่ว่าสร้างสัมพันธไมตรีสร้างเครือข่ายโดยสร้างสัมพันธไมตรี ไปคุยกับเขาแล้วพยายามให้เขาจัดแบ่งสรรปันส่วนให้เงินส่วนหนึ่งเอาไปช่วยมอบข้าวสารอาหารแห้งให้กับคนที่ไม่มีข้าวสารจะกรอกหม้ออะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ จะได้ไป เยี่ยมคนพิการ ที่ไม่มีข้าวสารกรอกหม้อนั้นน่ะ ที่ป่วยติดเตียงนั้นน่ะด้วยกันเราจะได้รู้ว่าบ้านหลังไหนเหรอ โดยมีเจ้าถิ่นเป็นคนพาเราไป อันนี้ก็เป็นกระบวนการอยู่ในกระบวนการที่ สร้าง สายสัมพันธ์เพื่อที่จะบ้านไหนเนาะที่เป็นบ้านที่เป็นตรงกับเป้าหมายที่เราต้องการที่จะไปช่วยถ้าลำพังนั่งทำงานอยู่ในห้อง มันก็คงได้พบแต่อะไรที่คุ้นชิน แล้วก็เดิมๆแล้วก็ไม่ได้เห็นอะไรใหม่ๆก็ นี่แหละคือผลจากการที่ ออกนอกเส้นทางซะบ้าง <laughs> พาชีวิตออกนอกเส้นทางซะบ้าง ไป พูดคุยกับคน บ้างอะไรเงี้ยบางทีคนนั้นเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขามีอะไรน่าสนใจแต่ว่าจากการคุยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะพบสิ่งที่น่าสนใจน่าค้นหาน่าเห็นใจ ซึ่งอาจารย์โป่งไปพบเข้าคือ ก็เรียกว่าเป็นการบังเอิญแต่ โดยทางความเชื่อ พระเจ้าบอกว่าไม่มีความบังเอิญทุกสิ่งอ่ะพระเจ้าจัดเตรียมไว้แล้วทั้งหมดก็เรียกว่าจัดเตรียมแล้วให้อาจารย์ปงอ่ะสุดท้ายได้เจอคนพิการแล้วนี่คือการเดินออกนอกเส้นทางซะบ้างแล้วก็อย่ามอง แต่ตัวเอง ค่ะเพราะตัวเองแต่ละคนก็จะมี มีกิเลสมีศักดิ์ศรีที่คนอื่นห้ามมาแตะต้องฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องพวกนั้นเป็นเรื่องไม่จีรังยั่งยืนเลยมันจะอยู่กับเราเพียงแค่ตราบที่เรายังทำงาน ตราบที่เรายังไม่เกษียณ <laughs> แต่ถ้าเราเกษียณเมื่อไหร่ไอ้สิ่งเหล่านั้น มันไม่มีเลยนะคะแต่สิ่งที่จะอยู่กับเรานานจริงๆอ่ะคือหัวใจที่แท้จริงอ่ะ หัวใจที่แท้จริงเราเป็นยังไงความสุขเราก็อยู่ที่นั่นแหละหรือเรียกว่าสวรรค์ของเราก็อยู่ที่สิ่งนั้นแหละ ค่ะ คือ ก็เลย อยากให้มองว่าสังคมจะน่าอยู่ได้สิ่งแวดล้อมจะน่าอยู่ได้ ก็ด้วยคนทุกคนไม่ใช่ว่าด้วยคนใดคนหนึ่งด้วยคนทุกคนเพราะฉะนั้น ลำพังเราคนเดียวก็ไม่สามารถจะช่วยให้อะไรดีขึ้นได้เพราะฉะนั้นเราต้องมีการพูดคุยกับ คนได้ในทุกระดับแล้วก็พยายามลดกำแพงเมื่อไหร่ก็ตามที่ทลายกำแพงของตัวเองลงเนี่ย เราจะรู้สึกว่าติดปีกชีวิตติดปีก <laughs> ดูเหมือนจะเดินดินแต่ว่าดูเหมือนจะเดินดินธรรมดาแต่ว่าหัวใจเรามันเหินขึ้นไปแล้วอะค่ะ มันเป็นชีวิตที่มัน อิสระจากความครอบงำทางสังคม จริงๆ